ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่านเรามาอยู่ในอ่าแอป Cat อี เอ็ม นะคนอ่าแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้ฟรีนะคนอ่าแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยนะคนอ่ะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะคนอ่าวิธีการถอนของเขานะคนมันจะมี PayPal กับ True Money Wallet นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ Wallet นะคน Wallet ยี่สิบบาทนะทุกคนไม่สามารถถอนเงินได้นะคนอ่าเท่าที่ ผมถอนดูแล้วทุกคนอ่านี่นี่ผมถอนให้ดูเนาะ นี่ทุกคนมันไม่สามารถถอนเงินได้นะคน ให้ถอนสี่สิบบาทขึ้นไปนะคนอ่าแล้วก็ยี่สิบบาทมันก็จะหายไปนะคนแล้วก็มันจะมีตั้งแต่สี่สิบ แปดสิบแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนอ่าประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันจะอยู่ที่สี่สิบ ยี่สิบไม่สามารถถอนเงินได้นะคนอ่าผมต้องบอกก่อนเนาะโอเคทุกคน แล้วก็วิธีการเล่นของมันนะคนเป็นการดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะทุกคนอ่าพวกนี้เนาะมันจะเป็นการดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะทุกคนอ่าก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคนแล้วก็ใครที่ดาวน์โหลดใหม่นะคนน่ะมันจะมีอ่าให้ล็อกอินตรงนี้นะคนให้เข้ามาล็อกอินก่อนนะคนมันจะมีการล็อกอิน หนึ่งถึงเจ็ด วันนั่นเองนะคนเพื่อสะสมคะแนนนะคนอ่านี่เลย แล้วก็จะมีพวกดาวน์โหลดอ่าเนี่ยเก็บคะแนนนะคนเนี่ยเปิดแอปเพื่อเก็บเหรียญนั่นเองนะคนอ่านี่นี่แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเกมนะคนต้องเป็นมือถือที่ ดาวน์โหลดครั้งแรกนะคนอ่าถึงจะสามารถเก็บเหรียญได้นะคนอ่าถ้าใครเคยดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะคนมันก็จะไม่ได้รับเหรียญนั่นเองเนาะอ่าก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคนด้านล่างก็จะมีพวก การดาวน์โหลดแอปต่างๆนะคนนี่เลยเนาะอ่ามันก็จะมีภารกิจบอกอยู่นะคนถ้าเราคลิกเข้าไปหนึ่งทีเนาะมันจะมีเป็นภาษาไทยให้อ่านอยู่นะฮะทุกคนนี่เลยเนาะเพราะว่าด้านนอกนะคนมันจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยเนาะนี่เลยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคนให้เราแตะเข้าไปหนึ่งทีเนาะมันจะมีเป็นภาษาไทยอยู่เนาะทุกคนแล้วก็ฟังก์ชันที่สองนะคนตรงนี้ อ่าฟังก์ชันที่สองตรงนี้นะคนให้กดเข้าไปนะคนมันจะมีการเชิญเพื่อนอยู่นะคนอ่าถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนนะคนอ่าก็สามารถเอาไปเชิญเพื่อนได้นะคนเพราะว่า มันจะสะสมคะแนนให้เรานั่นเองนะทุกคนอ่าตรงนี้เนาะมันก็จะ เป็นอันดับบอกอยู่นะคนว่าใครมีที่หนึ่งที่สองที่สามนะคนอ่าถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนเนาะอ่าฟังก์ชันที่สี่อ่าจะเป็นการพวกเก็บเหรียญถอนเงินนั่นเองนะคน โอเคทุกคน มันก็จะมีการดูวิดีโอแล้วก็เล่นเกมนะคนนะแล้วก็สามารถมาเลือกได้นะคนตรงนี้อ่านี่นี่นี่ นี่เลยนะคนมันจะมีพวกเล่นเกมอยู่นะทุกคนพวกเนี่ย อ่าแล้วก็ส่วนมากนะคน สำหรับผมนะคนอ่าผมจะมาทำตรงนี้นะคนนี่นี่นี่ ของผมส่วนมากจะดูวิดีโออ่ะทุกคนเพราะว่ามันมีวิดีโอวิวอยู่เนาะ อ่าจำไม่ได้แล้วอ๋อนี่นี่นี่ทุกคนตรงนี้ มันจะเป็นวิดีโอวิวอยู่นะฮะทุกคนนี่เพื่อเก็บเหรียญนั่นเองทีละสิบนะทุกคนบางทีก็ไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นบ้างนะทุกคนผมเคยโหลดอ่าอะไรนี่แหละแปดร้อยคะแนนนะคนผมเอามาเล่นดูเนาะก็เล่นง่ายดีนะคนแค่ดาวน์โหลดแล้วก็ อยู่ในแอปสองสามนาทีนะคนแล้วก็จะได้รับเหรียญมานั่นเองนะคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูคนอ่าสำหรับแอป Cat อี เอ็ม นะคนอ่าตัวนี้ก็สามารถหาเงินได้นั่นเองนะคนอ่าตรงนี้ ต้องบอกก่อนนะคนยี่สิบบาทไม่สามารถถอนได้นะคนคือ สี่พัน คะแนนเนาะแล้วก็ อ่าสี่สิบบาทก็ แปดพัน คะแนนนะคนแปดสิบบาทก็ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนั่นเองนะคนอ่ะประมาณนี้เนาะก็ลองเอาไปเล่นกันดูคนแอปนี้เป็นแอปฟรีนะคนอ่ามาจาก Google Play Store เนาะอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คอมเมนต์กับช่องคำอธิบายแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.